ถ้าพูดถึงดอกซากุระหลายๆคนคงนึกถึงที่ประเทศญี่ปุ่นแต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าที่สปป.ลาวแห่งนี้ก็มีดอกซากุระบานในฤดูหนาวด้วยเช่นกันและในการเดินทางครั้งนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมดอกซากุระบานด้วยกันณดินแดนหนาวแห่งหนึ่งของสปป.ลาว ถ้าเพื่อนๆกำลังอยากรู้ว่าซากุระแห่งนี้มันอยู่ดินแดนส่วนไหนของประเทศลาวก็ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับพร้อมแล้วไปกันเลย สวัสดีปีใหม่ครับ 2024 เนาะวันนี้เป็นทริปแรกที่เราจะมาเที่ยวลาวแต่วันนี้ exclusive มากๆนะฮะผมมี พี่ๆจากสปป.ลาวนี่มารู้จักนี่ครับพี่คนสวยนี่
สบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่ครับแนะนำหน่อยแนะนำให้
จ้ะ
FC หน่อย ชื่อพี่
ปูเป้เด้อ
เอ๋ยปูเป้นะครับนี่เอ๋ยปูเป้นะครับวันนี้เราจะร่วมหัวจมท้ายกันไปที่
เจ้า
<laughs> นู่นนะฮะซ้ำเหนือซ้ำเหนือและที่ขาดไม่ได้นะครับพี่ชายสุดหล่อของผมนี
สบายดีสบายดี
่แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแอร์เจ้าน้องฮักไอ้ป่องมื้อนี้รบกวนที่ขอติดท้ายไปน้ำเพิ่น่
พี่แอร์ นี เราจะไปกันแค่2ลำเนาะพี่เนาะ
โดยไอ้โดย
วันนี้เราจะไปนอนกันที่ซำเหนือเลย
อุ้ยบ่ฮอดบ่
<laughs>
ไอ้ป่องคือว่าพาจิพาน้องไปนอนเชียงขวาง
เชียงขวางครับเชียงขวางนะวันนี้ไม่รู้ว่าใครจะพาใครไปเชือดเนาะ พี่ปูเป้บอกว่าเว้ยทางนี้ดีแล้วดีแล้วเพื่อนว่า
คือสิคล้ายขึ้นได้เพราะว่าบ่แม่นน้ำฝน
นะช่วงนี้เราไปช่วงหน้าหนาวนะเดี๋ยวเราจะไปบันเทิงกันเนาะ
โดย
โอเค
ในปีใหม่นี้ 2024 เราจะไปลุยที่ลาวเหนือกันเนาะ
โดยไอ้ แม่นาย
จะพาไปชมดอกซากุระ
โดย
ซากุระ
ที่ซำเหนือนะครับไปดูว่าซากุระเมืองลาว
สิงามบ่น้อ
จะสวย
เออ
เนาะเหมือนสาวเมืองลาวหรือเปล่านี่
หวังว่าสิได้เห็น
ต้องไปดูกัน
โดยไอ้โดย
ซากุระงาม
นะไปพร้อมแล้วลุยกันครับ
โอเค
ไอ
นี้่ลุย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 
อุ้ย
การเดินทางของพวกเรา3คนพี่น้องได้เริ่มต้นขึ้นที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1ณเมืองเวียงจันทร์นะครับเรามีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือจะไปเที่ยวที่เมืองซำเหนือหรือว่าแขวงหัวพันที่หลายๆท่านรู้จักนะครับ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้เกิดขึ้นได้เพราะคำว่ามิตรภาพของสองล้อโดยแท้จริงนะฮะพี่แอร์กับพี่ปูเป้เป็น biker ชาวสปป.ลาวเรารู้จักกันผ่านทาง Facebook แล้วก็ได้พูดคุยกันว่าอยากมีทริปขับขี่ด้วยกันในสปป.ลาวสักครั้งหนึ่งและนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะฮะผมก็ได้ชักชวนพี่ปูเป้และพี่แอร์เนี่ยมาร่วมเดินทางในครั้งนี้ด้วยและพี่ทั้งสองท่านก็ตอบตกลงนะฮะเราจึงได้ร่วมเดินทางด้วยกันในครั้งนี้และเส้นทางที่เรากำลังขับขี่กันอยู่นี้ก็กำลังมุ่งหน้าลงไปยังเมืองปากซันหรือว่าบอลิคำไซนะฮะเส้นทาง 13 ใต้ พอไปถึงเมืองปากซันเราจะแวะทานมื้อเที่ยงกันก่อนที่นั่นเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางไปก็ใกล้จะเที่ยงแล้วพอดีพอมาถึงสามแยกไฟแดงที่เมืองปากซันเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เตรียมที่จะพักทานข้าวกันก่อน ตอนนี้เรามาถึงปากซันนะฮะ เส้นทางที่จะแยกขึ้นไปเชียงขวาง โอ้โหเมื่อกี้นี้ใช้ได้เลย แวะกินข้าวข้างทางก่อนเนาะไอเป้เนาะ นี่ทีเด็ดเรา เที่ยงๆอย่างนี้อากาศหนาวๆอย่างนี้เนาะโอ้ได้ตำส้ม อันนี้อย่างนั้นเลย
ปอด ปอดหมู
ปอด ตอนแรกผมนึกว่า เนื้อแดดเดียว แต่ว่าเป็นเขาบอกว่าอะไรปอด ถุงละเจ้าพันเลย
12,000
12,000บ่10,000ได้บ่
ซื้อทานบ่ได้
10,000บ่ได้ซิมเบิ่งกันหน้าเนาะคนงามเนาะ
เลย
บรรยากาศเรา ได้เวลาพักเที่ยงกันแล้ว เอาเลยผมบ่เคยกินซิมมึงดูนี่ คนว่าปอด
ปอด
นี่ข้าวใหม่
มาเด้อกินข้าวเด้
นะในเป้ส่วนกินข้าวในตำส้มเลยเนาะ
อข้าวสวย ตำส้ม
โอ้ตำส้มเบิ่งนะ
ลาบ
ลา
ลาบ
บปากซัน
ลาบปากสั้น
ลาบปักสัน
เนาะ นะ มาพี่แอ้เป็นยังไงไอ้เมื่อกี้เนี่ย
ขนาดเพิ่นยังเฮ็ดอยู่ โอ้
เป็นไงครับโอ้นี่
ที่ลึกหลายสุดยอด
ถือไอ้ปองเชือกบอกว่าสิหามาทางดำ
<laughs> มีแต่ทางดำ
เจอหมอกเลยไอ้เจอหมอก
ทางดำเบิด
ทางดำเบิร์ดเลยเป้บอก
พี่ลึกลายพี่ลึกลายมันทางสมเสย
โอ
ทางดำเบิดเลย
สมเส้ย สมเสย
เนาะ
คิดว่า
เส้นทางมีบ้างดีบ้างสลับกับ ทางฝุ่นเนาะ
แมนแมน
หิมะตก
ตาหมอก
หมอกเอา
น้ำหมอกลง
<laughs> หมอกท่วมเลยนะฮะ
หมอกลงตอนสวย
น้ำหมอกลงอันบริคำใส
<laughs> แถวบริคำไซ
โอ้พี่ลึกพี่ลึก
ลึกหลาย
นี่หมอกจัดโอ
เดี๋ยว้
เดี๋ยวเราพักเบรกกินข้าวก่อน
พอดีอยู่เนาะ โอเค
โดยเชิญเลยไอ้ปอง
เนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
น้ำการ
กินข้าวเด้อ
นี่น้ำพี่ ปูเป้กับ
ข้าวที่ปากซัน
แย่เนาะ นี่ข้าวงามงามเนาะเอา
แมน
งาม
เดี๋ยวเชิญเลย
ระหว่างรอลาบเรากินตำบักหุ่งก่อนอ๋ออันนี้ภูมิใจนำเสนอนี่
รอลาบ สิ้น
เอียงก่อน
ตอนแรกผมนึกว่า เนื้อแดดเดียวเหมือนบ้านเรานะแต่นั้นเป็นปอดหมูผมลองชิมก่อน
ปอด เนี่ยไก่
ปอด
สิ้นหลอดมันไก่
หลอดไก่อีก
หลอดไก่
อร่อยอร่อย
กรอบดีเนาะปองเนาะ
อร่อยอยู่นะ นัวนัว
หาบอน
นัว
อันนั้นไม่อย่างนี้
มันมีกลิ่นปอด
หลอดไก่ด้วย
อืม หืม
เอาไก่ไม่สิหลอดหรอ
คล้ายๆกับเรากิน
เราถามแล้ว
หมูกระทะคล้ายๆซีนดาดอะไรประมาณนั้น
เอาต้มหมูบ่
แซ่บอยู่
บอก
นี่ยังอยู่ตรง
ปอดแดดเดียว
ให้แล้ว
นี่ฮะ โอ้ขอบคุณครับพี่ปูเป้
ให้แล้วกินนี้มีอิ่มแล้วก็นำทางเขา
โอ้โหสุดยอดเนาะ นี่ฮะมิตรภาพลาบก้อยเนาะของแท้
เจ้า
อ๋อนี่ กินก่อน โอ้คุณนะ ลาบส้มตำ โอ้ครบ เอาครับ ทานมื้อเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับอากาศในช่วงบ่ายก็ถือว่าร้อนอบอ้าวนะที่เมืองปากซันนี้แปลกนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะมีภูเขาบดบังทัศนียภาพหรือว่าบดบังทิศทางลมนะครับก็เลยทำให้เมืองปากซันเนี่ยมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่เราขับขี่ออกจากเมืองปากซันมาได้สักระยะหนึ่งพอผ่านช่วงเขาอากาศก็จะเริ่มหนาวเย็นนะฮะตรงที่จะถึงแยกที่จะไปเมืองท่าโทมกับเมืองเวียงทองเส้นนี้อากาศจะเริ่มหนาวเย็นเลยนะครับ เพิ่งกินข้าวมามีอิ่มนะฮะ ได้ออกแรงกันแล้ว ไป <laughs>
โอเคไอ้ปองหัวขวัญ
ไปไปไป
หักไว้ปองครับพ่อ หักไว้
<laughs> เพิ่ง
ข้าวเหนียวเขาออกหมดเลย
นะ
ยังบ่ทันเพิ่งทาง
ไอ้ปองมาเที่ยวนี่ให้ไอ้ปองขี่รถให้ โอ้ยยอมไอ้ปองยอม
เพิ่งกินข้าวเพิ่งกินข้าวเนาะ
แมน
ไปจอดหัวโค้งพอดี
หัวโค้งพอดีไอ้ปองย่อยอาหารเลย
โอ้ ครับได้ย่อยเลยนะเมื่อกี้กินข้าวอิ่มมาเนี่ย
หักสู้ไอ้ปองพามาเสื้อ
โอ้ มากกว่าแล้ววันที่จะขี่รถขึ้นให้คนนะไอ้ปองขี่เลย บ่ไหวบ่ไหวไหวนัก
ว่ายังเห็นเลยเป้ลงเนี่ยล่มบ่เนาะว่ะ
บ่
เนี่ยดีแล้วบ่ล่ม
เบิ่งแล้วเบิ่งจังหวะแล้ว
ให้เพิ่นไปเบิ่งดิ
ครับ
อย่าให้ปองขึ้นมาว่ะ
ทางบ่ค่อยดี
ผมจัดการให้
โอ้เมื่อกี้ บันเทิงนะฮะเส้นทางเหมือนจะไม่มีอะไรนะเป็นเส้นอย่างนี้เลย แต่เผอิญตรงหัวโค้งมันเป็น ช่วงหักศอกพอดี เล่นเอาซะแบบรถจอดกันเป็นแถวรถ10 ล้อจอดกันติดหนักมากนะครับ พอเราจะเทคขึ้นมันไม่มีแรงส่งอะฮะทำให้ล้อมันฟรีนะตอนนี้ก็เลยจอดกันนิดนึง จอดพักเบรกก่อน ยางตายออกครับเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้ <laughs> ดูพี่แอ้กับพี่เป้นะฮะ <laughs> ยางตายออกเลยนะฮะ
เป็นยังไงจากนักท่องเที่ยวเป็นนักยัง้
โอ จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับวันนี้โอ้โห
โอ้หลากหลายปอง
นี่ขนาดนี้ไม่มีอะไรนะถนนดำด้วยเนาะ โอ้
ถ้าเดินมากี่ดีมาซะเนี่ยเฮ็ดกันเลยลงคอเนาะ
ครับ ทางมันชันด้วยแล้วก็หักศอกด้วยครับ
ทางดำหมด
มันทำให้ รถ10 ล้อรถพ่วงมันจอด พอจอดเราก็ต้องจอดตามเขาครับพอจะขึ้นใหม่มันไม่มีแรงส่งนี่มันรถหนักด้วย ก็เลยต้องรอกันสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
โอเคครับเรา พักเหนื่อยเสร็จแล้วแล้วลุยต่อแล้ว
ขี่รถบ่เมื่อยยู่รถเมื่อยก่อนได้
<laughs> เดี๋ยวจะออก เส้นในเวียงทองแล้ว ลงไปนี่ก็สามแยกแล้วอากาศดีที่อากาศเย็นเนาะพี่เนาะ
แมนเริ่มเย็นละ
โอ้ ดีที่ขึ้นมาตรงนี้อากาศมันเย็น
ฮ้อนวังหนึ่ง
ถ้ามันอยู่
แหละวังตอนไอ้ปองขับรถให้นี่แหละ
ร้อนเนาะฝั่งนั้นเนาะ
มันเย็น
ค่อยฮ้อน ขอบใจไอ้ปองขอบใจขับรถขึ้นมาให้
<laughs> ไปเพิ่งเริ่มนะวันแรกก็บันเทิงแล้วฮะ นี่ ถนนดำเลยนะเนี่ย รถมันต้องจอดครับ รถพ่วงรถ10 ล้อจอดกันเต็มเลย นู่นนะฮะตรงที่เรา ขึ้นมาไม่ใช่โค้งนี้นะอีก2โค้งนะครับเป็นโค้งหักศอกแล้วถนนมันชำรุด เป็นขี้ฝุ่นเป็นก้อนหินลอยอย่างเงี้ย แรงส่งรถไม่ดีนี่พลิกหงายท้องได้นะครับ โอ้โห
เทอยู่แต่อนนา สันก่อนภูเขาลักเออนน สันก่อนภูเขาลักแต่ขี้หินภูหลาย
ครับ หินก้อนหินลอยแล้วก็ทางฝุ่นเยอะ
ฝุ่นมันบัง
ดีแล้วครับไม่มั่นใจจอดรถครับถ้าไปล้มแปะมานี่งานหยาบอีก โอเคครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อแล้วเนาะ
เจ้า
บ่าย 2แล้วไปไปพร้อมไปปุ๊บเป๊ะขึ้น
ไปไป
ไปใส่หมวกใส่หมวก
ต่อ
อุปสรรคเล็กๆน้อยๆเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับเมื่อกี้นี่มันเป็นช่วงถนนหักศอกแล้วก็สภาพถนนนี้ชำรุดเสียหายนะครับกลายเป็นถนนฝุ่นแล้วก็มีก้อนกรวดก้อนหินลอยซ่อนอยู่ข้างล่างนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านล้มกันหลายคันนะฮะพี่แอร์กับพี่เป้ก็เลยจอดเราก็เลยต้องค่อยๆประคองกันขึ้นมานะฮะแล้วก็ผ่านอุปสรรคไม่ได้เราก็เตรียมที่จะแวะปั๊มพักดื่มน้ำกันสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะมุ่งหน้าขึ้นไปยังเมืองโพสวรรค์ต่อไปนะครับ พักเติมน้ำเติมท่ากันแป๊บ โอ้ ตอนนี้บ่าย 3 โมงเราเพิ่งถึงแยก ที่จะไป เชียงขวาง ถ้าเราแยกขวาฝั่งนี้เราจะไปเวียงทอง ลงไปภูผาม่าน แต่เราแยกซ้ายนะฮะก็จะขึ้น เชียงขวาง3 โมงแล้วเมืองคำเราจะถึงหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ เผลอๆอาจจะได้นอนที่เชียงขวางได้วันนี้ <laughs> ดีหน่อยเพราะพี่แอ้กับพี่ปูเป้บอกว่าค่ำไหนนอนนั่นนะครับ เรามากันแบบสบายๆชิวๆโอ้อยากไปนั่งตรงตูบไปแล้วพุ่นนะ ตูบฝั่งนั้น ผู้สาวเพียบ นั่งเทเบียร์กันภาคไกล พักดื่มน้ำกันเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็มุ่งหน้าตรงขึ้นไปยังเมืองท่าโทมแล้วก็เมืองโพนสวรรค์กันต่อเลยนะครับ พอมาถึงแยกเมืองคูนเราก็แวะพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะแวะถ่ายรูปสถานที่เก่าแก่แห่งนี้แป๊บหนึ่งว่าจะขึ้นไปไหว้พระธาตุแต่ว่ามันมืดแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับโพเพแล้ว เราขึ้นมากันแบบโห5 โมงจะ6 โมงแล้วยังไม่ถึงเชียงขวางนะฮะ ไม่คิดว่าถนนมันจะเละขนาดนี้ครับก็เลยทำให้การเดินทางของพวกเราวันนี้ช้าไปเลยเรามาถึงเมืองคูนนะฮะ ก็แวะ ว่าจะเข้าไปที่พระธาตุ แต่ว่าพระอาทิตย์ตกดินก่อนเนาะ น่าจะเข้าไม่ได้แล้ว ก็เลยแวะขึ้นมาที่ ตรงนี้ พี่แอมบอกว่าตรงนี้เป็นบ้านฝรั่งเก่านะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย เดิมทีเป็น ที่ทำการของอเมริกา นะฮะแล้วก็ โดนระเบิดโดนอะไรทิ้งร้างไปแล้วค่อยอพยพลงไปตรงที่ เมืองชัยสมบูรณ์นะครับจากที่เราขับรถขึ้นมาโอ้โห วันนี้ถนนแย่มากนะฮะแย่ยังไงครับทางมาดีๆแต่ว่ามันจะมาเละช่วงหัวโค้ง พอจ้าเอโค้งขึ้นมาเนี่ยโหเรียบร้อยเลย ทางเละ ในช่วงเวลาที่ตะวันเริ่มลับขอบฟ้าเป็นช่วงเวลาที่โพล้เพล้นะฮะการเดินทางของประชาชนกลับบ้านก็ค่อนข้างเยอะสายตาของเราก็เริ่มไม่ค่อยดีเราตกลงกันว่าจะพักเบรกกันแป๊บหนึ่งให้มันมืดดีๆก่อนแล้วค่อยเดินทางกันต่อ เรามาถึงเชียงขวางตอนทุ่มหนึ่ง ขนาดถนนดีนะ โอ้สุดยอด ถนนดีหมดเลยมารอบนี้ไม่น่าเชื่อว่า3 เดือน เนาะผมมารอบที่แล้ว3 เดือน
3 เดือนผ่านไป
3 เดือนจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเส้นอื่น
ไผ่บ้านมาเกี่ยวมาเด้อไผ่บ้านมานะ หลังจากนี้ไปบ่ฮู้มันสิเป็นเท่าไหร่เด้อ
สุดยอดสุดยอดครับ
มาเด้อเกี่ยวมา
สุดยอดยอดอ่ะมาตามจอกสักหน่อยเอ้ย โอ้โห มิตรภาพลาบก้อยของแท้ครับนี่เสียดฮอตแล้วฮอตแล้วเชียงขวาง การเดินทางในวันแรกจบลงที่แขวงโพนสวรรค์หรือว่าเมืองแปลกนะฮะเราพักค้างแรมกันที่นี่และพรุ่งนี้เช้าเราค่อยออกเดินทางกันต่อนะฮะสำหรับเรื่องราวของความบันเทิงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะอย่าลืมติดตามการเดินทางของพวกเรา3คนพี่น้องนะฮะไปยังเมืองหัวพันหรือว่าซ้ำเหนือนะฮะจะมีอุปสรรคมากน้อยขนาดไหนอย่าลืมติดตามไปพร้อมๆกันนะฮะพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ กำลังว่าจะจอดถ่ายรูปนะฮะเจอน้องๆจาก เมืองเวียงไซเนาะ นี่เพิ่งน่าจะเลิกเรียนนะเนี่ยเลิกกินข้าวเที่ยงบ่
ใส่
โอ้เพิ่นอยากขอถ่ายรูปเพิ่นว่าเพิ่นขอเปลี่ยนได้บ่นี่รถน้องเขาอยู่ฝั่งนี้นะผมก็จะเปลี่ยนเลยล่ะ นะโอ้โหพุ่นนะผู้งามผู้งามผู้งาม อยู่นี่ เวียงไซ